ฮัลโหล อย่ากัดหัวอย่ากัดหัวเจ๊ดิฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ Hi อยู่กับเด็กๆทุกคนดูดิวันนี้แฟงใส่เสื้อด้วยนะคืออากาศมันหนาวเว้ยแล้วไอ้แฟงมันดูนอนขดๆดูหนาวๆอ่ะก็เลยเอาเสื้อให้มันใส่ส่วนไอเนี้ยยังหาเสื้อไซส์มันไม่ได้เว้ยเดี๋ยวไปหาก่อนหาเสื้อตัวเล็กๆแค่ๆมาให้มันใส่อ่ะอย่ากัดดิวันเนี้ยจริงๆเช้งสั่งสิ่งนี้มาตั้งนานแล้วทุกคนยังไม่บอกว่าอะไรละกันแต่เช้งสั่งสิ่งนี้มันนานมากแล้วแล้วก็มาดองอยู่ในห้องในสตูเนี่ยนานมากแล้วไม่ได้ใช้สักทีถึงเวลาที่จะเอามันมาใช้พร้อมกับทุกคนแหละมันคืออะไร ไปดู อย่ารังแกดูทุกคนดูดิโฟมันบูลลี่แฟงไม่กัดตูดอะเฮียดู มันคือสิ่งนี้เว้ยทุกคนจึมไม่รู้ด้วยว่าอ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตอะจริงๆอะเขาคิดกันนานนานมากแล้วเว้ยพักใหญ่แล้วคือเชนเพิ่งไปเห็นคลิปใน TikTok อะไอคลิปแบบเนี้ยมันเป็นมาส์กอะไรก็ไม่รู้ที่มันยืดยืดเหมือนสไลม์แล้วก็มีเม็ดเม็ดอะไรก็ไม่รู้ feel เหมือนสาคูแต่ว่าเท่าที่ลองอ่านแล้วเหมือนกับเขาบอกว่ามันเรียกว่ามาส์กสาหร่ายยืดยืดอะไรอย่างเงี้ยมาส์กสาหร่ายอะไรสักอย่างเราก็ทำการตามหามาจนได้แต่ยังไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมกันและดูเหมือนกระปุกยาจีนอะไรบางอย่างจะเป็นมาส์กอะไรแล้วในเมื่อคุณสมบัติเขาบอกว่ามันมาส์กแล้วขาวใช่ไหมสตูเราก็มีแค่2คนเชนก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวขาวมีอยู่คนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องผิวขาวกับแขนโอริโอของเขาใช่แล้วทุกคนกำลังคิดถูกอีร็อคนั่นเองวันนี้เราจะจับร็อคมาพอกอันนี้ดูซิว่ามันจะขาวจริงไหมเขาบอกว่ามันพอกปุ๊บขาวปั๊บเลยเว้ยแล้วก็ดีทั้งที่ลองหน่อยจ้า ไปดูอ๋อเอ้ยไม่ใช่ล็อกเขามีอะไรมาให้ล่ะ
อะไรวะ
บอกว่าเขาสั่งมาเพื่อล็อกโดยเฉพาะเลยนะอ่ะดอกเก๊กฮวยเล่นดูไป เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันไม่รู้ว่าข้างในเป็นไงเหมือนกัน
สี ชิชูลงยันนี่อ่านภาษาจีนออกด้วย
ใช่เหรอ
นี่ไงมันมีภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่าง
มันคืออะไรหรือเปล่า
มันคือมาส์กสาหร่าย
รู้ได้ไง
seaweed mask
เอามันเขียนแล้วเหรอเธอจะให้ล็อกดาวน์ซะหน่อยแล้วล็อกรู้ไหมว่ามันคืออะไรเคยเห็นคลิปปะ
โธ่ อะไรคือมาส์กสาหร่ายวะ มันน่าจะเป็นสาหร่ายแผ่นใหญ่ๆปะ
ไม่ใช่
หรือไม่ก็เป็นแบบแผ่นเขียวๆสาหร่ายมาแปะหน้าปะ
อ๋อไอ้นี่มันไม่ค่อยเล่น TikTok มันน่าจะไม่เคยเห็นมันเป็นมาส์กแบบยืดๆเหมือนสาหร่ายเอ้ยไม่ใช่เหมือนสไลม์เลยเว้ยล็อกแล้วก็มีเม็ดๆสาหร่ายเหมือนเม็ดแมงลักอะจริงๆเขาก็ไม่เคยใช้นะแต่ความคิดอะไรรู้ป่ะมันเหมาะกับแกมากมันเหมาะกับแขนโอริโอของแกนะยื่นให้ทุกคนดู
เออ พูดอะไรนะ
มันโคตรโอริโอเลยไม่ต้องมาเถียง
ฉันผิวขาวจะตายผิวขาวกว่าโกโก้หน่อยหนึ่ง
คือจริงๆล็อกมันไม่ได้เป็นคนดำนะ
ก็ปกติอะไม่ดำไม่ขาว
แต่ดูความโอริโอของแขนมันดีดูสองสีดิ
โอ้ทำไมกูดำขนาดนี้วะเนี่ย
มันน่ะทุกคนขอบ่นนอกเรื่องไม่เกี่ยวเลยมันไปตากแดดมาแล้วมันก็ไม่ทากันแดดดูดิ เป็นโอริโอเลยเนี่ยก็ร็อคมันเป็นพวกมนุษย์ไม่ทากันแดดทุกคนแล้วมันก็ชอบไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปเตะบอลไปตีกอล์ฟไปตีแบดไปอะไรของต่างๆนานา
ดำน้ำดูปะการัง
แล้วมันก็ดำเมี่ยมอย่างเงี้ยมาส์กอันเนี้ยร็อคเขาบอกว่ามาส์กไปปุ๊บอะดึงออกปุ๊บขาวเลย
นั่นนี่
มันดูน่าลองมากสำหรับคนอย่างร็อคอะเพราะว่าคนอย่างร็อคเป็นมนุษย์ที่แบบคนไม่ชอบใช้สกินแคร์
เดี๋ยว คนอย่างผมนี่มันทำไมครับ
คนอย่างร็อคคือคนที่ไม่ชอบใช้สกินแคร์ไง
คนอย่างผมไม่มีเต็มไปหมดเลยครับไม่ได้เป็นผมคนเดียวหรอกครับ
ก็ดีออกเพราะร็อคอะไม่ชอบใช้สม่ำเสมอไม่ชอบใช้ระยะยาวไอเนี่ยมันบอกว่าครั้งเดียวจบเลยนะเว้ยร็อค
จริงเหรอ
เออคือแปะปุ๊บดึงปั๊บขาววับปุ๊บปิ๊บเลย
ไอ้งั้นต้องลองแล้วมา
มาร็อคมารีวิว
อยู่นี่
ไม่ใช่เอาละนะจะเปิดกระป๋องแก๊กฮวยแล้วนะทำไมมันปูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวทำไมมันเลอะขึ้นมาถึงฝาขนาดเนี้ยดูดิมันเลอะมาถึงฝาเลยอะเอาแล้วนะร็อคเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอะดินเหรอเหมือนดินเลยอะร็อค
ไปแล้ว
<laughs> ล็อกสิ่งนี้ไม่ทำให้แกขาวไงลองเทมาดูนะทุกคนอยากรู้อุบะร็อค
อีไม่เอาแล้วอ่ะเปลี่ยนใจแล้ว
ยังไม่ทันได้ลองผสมเลยเอานิดเดียวก่อนไหมอันนิดเดียวก่อนไหม
อ่า
ดูดิเม็ดแมงลักว่ะร็อคทุกคนมันเป็นเม็ดแห้งๆอย่างนี้เว้ยเห็นนะกวดๆมันเป็นกรวดๆเม็ดๆอ่ะมันเป็นเม็ดๆอย่างนี้อีกทีนึงจะเฟี้ยงใส่อีกทีนึงจะเฟี้ยงใส่หน้าแล้วนะ
มันเหมือนกาแฟทีอินวันมากกว่า
แต่มันเหมือนมีแฉะๆด้วยนะล็อก
เฮ้ยอีชื้นๆอ่ะ อีชื้นไม่เอาอ่ะไม่เอาละ
เดี๋ยวก่อนหัวคาด <laughs> มันต้องผสมน้ำลองผสมน้ำนะดึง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  <gasps> มันต้องเยอะขนาดไหนวะพอมันโดนน้ำแล้วมันดูซึมๆอ่ะอี
อือ
มันเป็นความรู้สึกที่เมือกเมือกอ่ะเหรอ
ไม่เอาละเช้งเราไม่ทำละ
อี <laughs> ทำไมมันเป็นมาร์คที่ดูหยะแหยงเงี้ย
แต่แกใช้วิธีซูมเข้าไปดีกว่าอี
ใครไม่ชอบรูๆอ่ะไม่น่าจะโอเคกับอันนี้เลยอ่ะ
อี
ทุกคนครับมันเป็นอย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ได้เน่าใช่ปะ
เช้งไม่เอาแล้วอ่ะ
เหรอ
อยากกระแยงอ่ะขยะแขยงอ่ะ
<laughs> คิว เหรอพร้อมไหม
เออ
<laughs> ไปเอาชิ้นส่วนร่างกายมาเร็วเอาตรงไหนดี มาพร้อม
กูไปละ
เอามาลองดูก่อนเราไม่ได้ต้องกินนี่ไม่รู้ว่าผสมผิดหรือเปล่านะทุกคนก็ดูดิมันมีความยืดๆด้วยอ่ะเหรอ
เฮ้ยเคยกินถั่วหมักของญี่ปุ่นปะถั่วนัตโตะอ่ะ
เออมันเหมือนถั่วเน่าอะไรนะอันนี้เดียวละกันเอาอันดีๆนะนิดเดียวละกัน <laughs> นิดเดียวเองเหรอ
อี
ทุกคนดูดิมันเป็นสไลม์อ่ะ
ไม่ มันควรจะเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะเหรอ
อีเหมือนมีแบบ เหมือนมีกบมาไข่เหมือนมีน้ำลายเอเลี่ยนอะไรสักอย่างเลยอะเขาจะหาว่าเรากระแดะป่าวะเนี่ยคือเราไม่รู้เรื่องเครื่องอะไรพวกนี้แล้วว่ะ
คือร็อคมันไม่เคยมากันอะไรแบบนี้ทุกคนเอาจริงๆนะขนาดเช้งจับเช้งยังรู้สึกแย่ๆเลยมันเหนียวเหนียวมันเหมือนสไลม์อ่ะมันลื่นๆเละๆอ่ะเอ๊ะมันต้องอยู่นานแค่ไหนอ่ะลองไว้สักประมาณ5 นาทีไหม
อ่า
อยู่กับไข่กบที่รักของแกไว้5 นาทีนี่ดูใกล้ๆดิ
เหมือนหนังตัวเหี้ยเลยอะ
<laughs> เฮ้ยเหมือนหนังไอ้นี่ตุ๊กแก
เออหนังตุ๊กแกอะอ้า
มันไม่เย็นๆหรอเย็นๆปะ
ก็เย็นแหละ
แต่มันดึกๆใช่ไหมเฮ้ยสนุกดีอะ <laughs> เล่นสไลม์อะไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้ไหมอะทุกคนไม่เคยใช้อะใช้ครั้งแรกเหมือนกันมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ปะ <laughs> ถ้างั้นเอา5 นาทีแล้วกันนะทุกคนอีก 5 นาทีเจอกันครับ
อ่า
5 minutes later.
5 นาทีผ่านไปที่จริงเกินแล้วเรื่องมัวแต่เล่นมือถือ
เรามา unbox ใช่เหรอวะใช้คำว่าอะไรดีวะ
unbox แขน
เรามาถอดเกราะแขนกันดีกว่า
Okay.
ตุ๊กแกพร้อมไหม ว้ายรัก
อะไรวะ นั่นนี่
อ๋อ นี่ เฮ้ยมันวอกขนาดเนี้ยว้าว
เออ
เกินไปแล้วแป้งเห็น
แขนเทาอ่ะทุกคน
คือขาวจนเทาอ่ะนี่มันรองพื้นปะเนี่ยล็อก
ดูดิ อะไรคือรองพื้นวะคือแบบทาที่หน้าก่อนอะไรอย่างงี้
เครื่องสำอางที่ทาที่หน้าผู้หญิงอย่างเงี้ยที่มันเหมือนแป้งอ่ะ
อันนี้เก็บไว้ทำอะไรได้อีกอ่ะ
เล่นหรือว่าแกจะเพิ่มตรงอื่นไหมล่ะ
ก็คืออ่ะ
<laughs>
แล้วอย่างนี้มันจะอยู่กี่วันเนี่ยเช้ง
ไม่รู้อ่ะ
ไหนลองเอากระดาษเปียกมาเช็ด
เฮ้ยลองดูดิดูดิเนี่ยทุกคนดูนะฉันเอาไอ้ที่เหลือเนี่ยขาวเพิ่มล็อก
เออขาวขึ้นจริงว่ะ
ขาวจริงขาวโคตรเลยแต่ว่าขาวแบบเทาๆอ่ะดูดิ
คือมันไม่ธรรมชาติเลยอ่ะแล้วมันเหมือนเอาแป้งมาทามากกว่าเช้ง
มันเหมือนเอาสีมาเนาะ
ไหนลองเอาผ้ามาเช็ดไหม
ได้อะลองเอาทิชชู่เปียกเช็ดดูอะ
ทุกคนเราจะทำการทดสอบให้ดูนะครับว่า
ว่าจะอยู่ทนไหม
อ่ะเราเช็ดตรงข้อมือนะ เรียบร้อยจ้าลาก่อน
ชาดามันก็แค่มาร์คที่มีผงแป้งเปลี่ยนสีอะไรอย่างนี้ป่ะ
ดูนะเช็ดอีกอ่ะเป็นลายเลยมึงคนนี้ นี่
เสียใจอ่ะอุตส่าห์ซื้อมาเพราะคิดว่าจะทำให้
คือจะมากอบกู้ผิวของฉันใช่ไหม
ล็อกขาว โอ้คิดว่าแบบจะช่วยแกไงแต่กลายเป็นโดนเขาหลอกอ่ะ
เฮ้ยอยากรู้อ่ะ
ว่า
คือถ้ามันทำให้ผิวแบบอยู่ดีๆเปลี่ยนสีเหมือนทาสีขาวทับลงไปบนผิวพื้นผิวอ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นผิวอย่างอื่นมันจะขาวขึ้นปะวะ
โบ๊ะสี ผิวอะไรอ่ะ
สมมติเป็นไข่หมาอย่างเงี้ยมันดำใช่ไหม
ไม่เอามันอาจจะ toxic กับหมาเดี๋ยวเผื่อลูกเลี้ยวแล้วตายทำไงเอานี้ดีกว่าสิ่งที่เช้งจะเอามากินเมื่อกี้แต่อีแฟงมันจะแย่งเว้ย
อ่ะโอเค ส้มว่ะเนี่ยเอาที่เหลือเนี่ยลองพอกดูไหม
เราต้องพูดคำว่าส้มเบาๆทุกคน
ส้ม
เฮ้ยเดี๋ยวแฟงก็ได้ยิน
แฟงกินส้มเปล่าแฟง
ไม่เดี๋ยวมันเอาแฟงก็เป็นหมาชอบกินส้มพอมันเห็นส้มปุ๊บมันจะเอาให้ได้แล้วแบบเวลาเราแกะส้มอ่ะพอเราจิกเข้าไปปุ๊บกลิ่นมันจะออกใช่ป่ะมันมาเลยมันมาจ้องเป็นแบบผีตามวิญญาณตามติดอ่ะ
กินทุกอย่าง แต่เดี๋ยวเราจะลองกับส้มดูแต่เราลองครึ่งใบไหมเราลองแค่ครึ่งใบ
อันเนี้ยเดี๋ยวเราโบ๊ะไปครึ่งข้างบนแล้วกัน
ครึ่งใบอีกครึ่งล่างไม่โบ๊ะ
อันเดิมแล้วกันขี้เกียจผสมใหม่
อ่ะลองดู ส้มใส่หมวกทุเรศมากอ่ะแต่งหน่อยดิแต่ง
จัดแต่ง
อ่ะแต่ง
คนส้มใส่หมวก ให้มันครอบคลุมแค่ครึ่งเดียวเนาะล็อกเราจะได้มีสีเปรียบเทียบแขนแกเทามากเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราทิ้งไว้กับส้มครึ่งลูกเอากี่นาที5 นาทีเหมือนเดิม
เอาเหมือนแขนเลยละกัน5 นาที
5 นาทีแล้วกลับมาดูกัน
เนี่ยทิ้งไว้5 นาทีด้วยแขนเดี๋ยวจะดูว่าหลังจาก5 นาทีมันจะเช็ดออก
แล้วถ้ามันเช็ดไม่ออกล่ะ
ยินดีด้วยค่ะ คุณได้ทางมาลาย
<laughs> ไป
5 minutes later.
ทุกคนเราแค่หยิบส้มขึ้นมาเท่านั้นไอตัวกินส้มมันเห็นนะไอตัวกินส้มมัน ไอ้ตัว แฟงส้มอันนี้กินไม่ได้เจ๊ถ่ายงานก่อนดูดิ
ขอถ่ายงานก่อนนะช่วงมัวทำงานขอทำงานก่อนเดี๋ยวให้กินเจ๊ป่ะ
ไอ้เธอกินส้มมันจะกินส้มแล้วรีบดูดีกว่าทุกคนมันอาจจะไม่ติดนะเพราะว่าส้มมันมีความเป็นเมือกเมือกมันๆของส้มอ่ะลองดูว่าสีมันจะเปลี่ยนไหมนะเปิดด้านไหนดีวะล็อกมาเร็วเปิดก่อนไม่รอด แฟงยุ้ยมันติดอ่ะเอออันนี้ความติด เฮ้ยแต่มันก็มีขาวๆเห็นไหม
เฮ้ย เป็น
ด้านนี้ชัดมากเลยนะ
เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดูทุกคนนี่คือด้านที่ไม่ได้มาส์กสาหร่ายนะถ้าดูอีกด้านหนึ่งนะเห็นว่ามันขาวขุ่นกว่าชัดเจนมากอะอย่างที่เห็นนั่นแหละ
มันคือรองพื้น
ปิ้ง <laughs> ดูดิตอนนี้แขนแห้งมากเป็นอะไรแล้วเนี่ยน่าเกลียดมากเลยเนี่ย
อย่าไม่ได้
ขอกินส้มหน่อยเจ๊เอาเว้ย
โอ้โหดูดิมันอยากกินส้มอ่ะทุกคน
ก็อยากกินฮะ
ผมไม่ได้อยากกินผมอยากเล่นเล่นได้ไหม
ไม่เอาอันนี้รองพื้นไม่รองพื้น ทุกคนเราจะมาลองล้างแขนในโชว์แขนสิ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
แขนว่าลายของร็อคเราจะมาลองล้างโชว์กันนะคะ
จากโอริโอเป็นม้าลายลองนะ
ลองล้างแบบน้ำเปล่าแล้วกันน้ำเปล่า
น้ำเปล่า ไม่ออก ไม่ออกนะฮะทุกคน
ไม่ออกมันเหมือนเครื่องสำอางอะล้างน้ำไม่ค่อยออก
ไม่ออกต้องถูแบบ
อุ้ยอุ้ยล็อกเราขาวแล้วล้างไม่ออกด้วยยอด
ลองสบู่ไหม
ลอง
ถ้าเกิดเป็นสบู่อะ
ถ้าสบู่ไม่ออกก็สไลด์แม่งเลย
แขนไม่ใช่จานแขนคนใจเย็นนะเจอ่ะลองสบู่เฮ้ยสบู่ออกตรงที่เป็นสบู่ออกเห็นไหม
ออกนี่ไงพูดง่ายๆก็คือเป็นความขาวปลอมๆที่ล้างสบู่ก็ออก
เสียใจอ่ะ
เสียได้ตังค์มากกว่า
พี่ร็อคผมก็สีเป็นเพื่อนพี่ร็อคนะคะ two-tone นะคะพี่ร็อคไม่ต้องเสียใจไว้ที่ตัว two-tone นะคะพวกเราก็ two-tone เป็นเพื่อนพี่ร็อคค่ะ <laughs> เราเป็นทีมเดียวกันทีมแขนสองสีพวกผมก็ขาสองสีเห็นไหมคะ
เยี่ยม
มันเขี้ยวจริงๆเลย
เจอ
ผมเรียกกระจิ๋วแล้วก็เลียหน้าพี่ร็อคโอ้โห เนี่ยผมช่วยมาให้พี่ร็อคคอยดูพรุ่งนี้ดำกว่าเดิมหน้าตรงที่ผมเลีย
ไปเรียนอะไรมาวะเนี่ยโฟ
เรียกกระจิ๋วไงผมบอกแล้ว
นั่นแหละทุกคน
ได้ทุกคนคลิปโอ้โอ้โอ้
ถือว่าเราเฟลอะเฟลกับม้าของเราอะเสียใจ
เฮ้ย
เอ๊ะจะได้ยินเสียงอะไรไหมฮะผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างฮะ
โชว์ตดทุกคน
อีลอกเหม็นโฟตดเลยนะแกตดเหม็นนะโอ้ยลูกจมูกพังหมดแล้วปิดจมูกปิดจมูกแพ้อย่าดมลูกเหม็นเหม็นมันขี้เน่า
นั่นแหละทุกคนสรุปแล้วไอ้มาส์กสาหร่ายที่เราเห็นนะมันไม่ work นะ
มันเหมือนมีรองพื้นอยู่ข้างในอ่ะ
มันเหมือนคล้ายๆเป็นเครื่องสำอางป่ะมันไม่ได้ทำให้แบบผิวขาวขึ้นจริงๆมันเป็นการเหมือนว่า
แค่ชั่วคราวเอง
เหมือนมีรองพื้นมาทับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ work จริงๆว่ะ
คือเช้งมันจงใจซื้อมาเพื่อกอบกู้แขน two-tone โอริโอของเราเลยเนี่ยดูดิมันทุกวันนี้มันก็ยังเป็นไอ้นี่อยู่แล้วกูล้างไม่สะอาดด้วยเรื่องของเรื่อง
คิดว่ามัน <laughs> ทุเรศ
ไหนพี่เราขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เดี๋ยวนี้เริ่มซนแล้วนะไอตัวเนี้ย
มากๆอีแฟงนอนอยู่ข้างๆนะโดนงับเสื้อดึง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 เนี่ยดูดิที่เสื้อแฟงเป็นรูเนี่ยไม่ใช่แฟงกัดนะอีโฟกัด
น้องมันอิจฉาผมที่ผมมีเสื้อน่ารักน่ารักใส่
เห็นอันนี้ไหมเห็นเศษดำๆนี้ไหม
ฮะ ทำไม
มันคือกรงที่อีโฟนั้นกัดแงะออกมาเนี่ยเป็นพลาสติกที่เคลือบเหล็กอยู่เนี่ย
อ๋อพลาสติกอันเนี้ยเหรอ อ๋อ
ดูความ ปิรันย่าของมันเนี่ยแล้วดูนู่น
ว่า
จ้าจ้า
ล่าสุดเพิ่มรอยเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
กัดกันอย่างนั้นน่ะเก้าอี้จะนั่งไม่ได้แล้วลูกเอ้ย
ทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราสิ2คนละ
สองคนกับสามตัว
จะบอก2ตัวกับ2คน นั่นแหละเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ
ใช่มีทริคมาให้นิดนึงมีคนบอกว่ามันไม่แจ้งเตือนใช่ป่ะ
กดกระดิ่งออกแล้วกดกระดิ่งใหม่
โนกดเลิกติดตามไปเลยกดเลิกติดตามแล้วค่อยกดติดตามใหม่
ฮะ อ๋อเองก็ได้ใช่ไหม
กด unsub แล้วก็กดติดตามใหม่แล้วก็กดกระดิ่งใหม่อีกรอบนะทุกคน
กด unsub ได้แต่ต้อง sub คืนให้ด้วยนะ
กลับมาซับด้วยนะ
ไม่ใช่ unsub แล้วลืมกดนะ
ใช่อย่างนั้นยิ่งไม่เตือนก็ไปใหญ่เลย
ใช่กด unsub ใหม่กดกระดิ่งใหม่มันน่าจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องการไม่แจ้งเตือนได้
ใช่โอเคฮะ
ลองดูคลิปนี้พวกเราก็ไปแล้ว
วันนี้ก็เราขอไปพักผ่อนก่อนพวกเราเหนื่อยมากเลยวันนี้เอาจริงๆภารกิจของวันนี้เรามันแบบโอ้โหแน่นเอียดมากๆ
คือช่วงนี้ไม่อยากออกจากบ้านเลยทุกคนแต่ว่าโปก็ต้องไปฉีดวัคซีนให้ครบไปตรวจลำไส้
ตรวจตูด ตรวจ
ขี้
ไปตรวจลำไส้ว่ามันยังมี
ตรวจขี้
เขาเรียกว่าอะไรนะโปรโตซัวเชื้อบิดอยู่
ฮะ
มีบิดอยู่ไหม
หรือเปล่า ก็ไม่มีแล้วนะน้องหายแล้ว
หมดแล้ว
ส่วนอีแฟงเนี่ยกลายเป็น
ก็เป็นหวัดจ้ะเพิ่งไปหาหมอมาหล่อนเป็นหวัดนางแฟรงค์เนี่ยมันไม่สบายเป็นหวัด